ก็รู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรต่างไปจากเดิมเลยค่ะเพราะว่าด้วยสถานะแต่ก่อนคือก่อนหน้านี้มันก็
อืม
เป็นประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้มีใครเข้ามาจีบหรือไม่ได้มีใครใหม่ก็รู้สึกเฉยๆค่ะแต่พอมันไม่เหมือนแต่ก่อนตอนนี้เรามีลูกสองพอโสดแล้วมันไม่ได้กลับไปแบบเฮฮาเหมือนเดิมมันก็ต้องทำหน้าที่รับผิดชอบลูกรับผิดชอบอะไรตามเรื่องไป
อืม อืม อย่างเรื่องการอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังอยู่ที่เดิมหรือว่ายังไงบ้างคะพี่พลอย
ก็อยู่ที่เดิมและอยู่ตลอดไป
อืม
ค่ะ
มันโล่งใจขึ้นขนาดไหนครับเพราะว่าปัญหานี้มันคาราคาซังมาตั้งหลายปีด้วย
เออโล่งใจไหมก็มันโล่งใจมากอยู่แล้วอะนะคะคือถึงแม้มันเป็นตอนแรกอะคิดว่ามันเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งแต่พอเซ็นไปแล้วอะรู้สึกว่ามันแบบ
อืม
เฮ้ยมันมากกว่าที่เรารู้สึกคิดว่ามันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเหมือนแบบคราวนี้มันไม่มีภาระผูกพันอะไรเกี่ยวกันแล้วอีกแล้วอะค่ะ
อืม
เรียกว่าตกลง
มันตัดสินใจยากไหมคะก่อนจะ
โอ้ยตัดสินใจได้นานมากๆแล้วค่ะก็รู้สึกว่า มันต้องทำมานานแล้วแล้วก็พอมันถึงจุดที่ว่าเราคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าตกลงจะอะไรจะเป็นยังไงเนี่ยรีบไปเลย
อย่างข้อตกลงในการเซ็นสัญญาหย่ามันเป็นยังไงบ้าง
ว้าย ในบอกจะไม่ถามอะไรมาก
แง้มๆได้เท่าที่ได้ค่ะพี่ขา
เอา เออเอาพูดเท่าที่พูดได้พี่พลอย
เท่าที่พูดได้คือพูดไม่อะไรไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวโดนครอบครัวเขาว่าเอา
การเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ
เรียกว่าภาระ
ใช่
อ๋อ
ของลูกที่เรารับผิดชอบทั้งสองคนมันตกหนักกับเรามากหนักกับเรามากไหมพลอย
ค่ะ มันหนักมากแต่ว่าพลอยเชื่อว่าคนที่มีความขยัน อย่างพลอย
อืม
ใช่เราวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะผ่านมันไปได้
ตัวพี่พลอยรับมือได้ไหมครับกับสิ่งที่จะต้องเผชิญในอนาคตข้างหน้าด้วย
ถ้าเผื่อว่าตัวเองอาจจะรับไม่ได้แต่เผอิญว่าเรามีกองหนุนที่แบบหนาแน่นมากๆแล้วก็ทุกคนรักพลอยแล้วก็คือหมายถึงครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะรักเราแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอดเวลาคือบางทีที่แบบพอเราเหนื่อยเนี่ยแต่เราพอมานั่งนึกว่าแบบเฮ้ยเรายังมีคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยที่พร้อมจะช่วยเราเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบทุกอย่างมันหายเหนื่อยเลยเพราะว่าเราไม่ได้แบบคือยังมีคนที่ลำบากมากกว่าพลอยอีกเยอะมากๆคือบางทีพอพลอยมองตัวเองว่าแบบเฮ้ยเอาจริงเรายังลำบากไม่สุดแล้วชีวิตเรามีทางออกตลอดคือบางทีก็ไม่อยากจะแบบมานั่งมองว่าโหยเหนื่อยหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าเหนื่อยแต่ว่าถ้าเผื่อเราไฟท์เราผ่านไปได้
อ่า
อย่าง
อืม
อย่าง
แพนเตอร์ค่อนข้างจะแบบรับรู้แล้วก็โตแล้วอย่างเงี้ยเขามี
โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ มีถามบ้างไหมคะ
ยังไงบ้าง
ต้องอธิบายอะไรให้น้องฟัง
ก็ตอนนี้เขาไม่ได้ถามอะไรนะคะแล้วก็พยายามจะเหมือนใส่ activity ให้เขาพาเขาไปเจอครอบครัวเยอะๆจะไปเจอ
อืม
คุณพ่อพลอยคุณแม่พลอยญาติๆอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้เขารู้สึกว่าบางทีความรักมันไม่ได้มาต้องมาจากแบบพ่อที่ต้องอยู่ตรงนั้นจริงๆมันมาจากความรักจากคนนู้นคนนี้คนนั้นก็ได้ถ้าเผื่อว่าเขารู้สึกความรักเขามีพอแล้วอะพลอยว่าลูกเขาไม่มีปัญหา
อืม อย่างการแบ่งกัน
อย่างปีเตอร์มีโอกาสได้มาเจอลูกมีข้อกำหนดตรงนี้ไหมฮะ
ไม่เคยกำหนดเลยค่ะก็คือถ้าเผื่อว่าเขาสะดวกก็เขาก็มา
อ่า อืม
แต่ว่าต้องมีการโทรขอเราก่อนอนุญาตก่อนไหม
ต้องบอกก่อนนะคะ
ไม่จำเป็นเลยค่ะเขามีเบอร์พี่เลี้ยงลูกเขามีแบบไลน์พี่เลี้ยงลูกคือเขาอยากจะถ้าเผื่อมาเจอไม่ได้อยากจะไลน์คุยกันหรือว่า
อ๋อ
อ่า
อยากจะคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็เอาที่เขาสะดวกเลย
จริง
แสดงว่าพี่พลอยไฟเขียวทุกช่องทางในการติดต่อให้เขา
คือ
ๆติดต่อลูก
ได้
ซุปเปอร์ไฟเขียวเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สิทธิ์ของพลอยที่จะมากีดกันพ่อลูกมันเป็นสิทธิ์ของลูกที่เขาจะเลือกจะมีพ่อหรือว่ามีแบบกิจกรรมร่วมกับพ่อมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะฉะนั้นพลอยก็ถือว่า
อืม
มันเป็นเรื่องของเขาพ่อลูกมากกว่าคืออย่างพลอยอย่างเงี้ยพลอยมองดูแล้วก็ให้กำลัง ลูกแล้วก็ส่งเสริมลูกในทางที่มันถูกต้องให้เขาโตขึ้นมาเป็นคนดีแค่นี้พอ
อย่างปีเตอร์ก็สามารถพาลูกไปไหนมาไหนพาไปข้างเขาได้อย่างนั้นเหรอ
อืม
ก็ถ้าเผื่อว่า อันนี้คือตามข้อตกลงนะคะอันนี้ไม่ขอพูดถึงค่ะแต่ว่าไม่เคยกีดกัน
เออ อ่า
กับการดูแลลูก
อืม
ใช่
นะคะอย่างตัวพี่พลอยเองต้องทำงานไปด้วยอย่างนี้
แล้วเลี้ยงลูก
คือมันค่อนข้างจะทับมากซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่พลอยแบบยุ่งสุดๆเลยเพราะว่าหลังจากที่มันมีแบบการเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็ต้องเปลี่ยนเอกสารทำนู่นทำนี่ซึ่งมันเยอะมากอย่างวันนี้ก็เมื่อวานนี้บินลงมาตอนกลางกว่าจะได้นอนก็แบบโอ้ยวันนี้คือแบบมันนอนก็น้อยพักผ่อนก็น้อยลูกนี่แบบยังไม่ค่อยจะเลี้ยงเลยแต่ว่าคิดว่าช่วงนี้ต้องรีบทำอะไรให้มันเสร็จให้มันเร็วที่สุดอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าแบบ
อืม
มันก็โตไอ ในอนาคตมันก็จะดีขึ้นเองอะไรเงี้ย
มีท้อบ้างไหมคะช่วงนี้
อะไรนะคะ
ท้อ
ต้องเป็น
ท้อไหมพี่
บ้างไหมครับ
มีง้อ
ท้อท้อ
ท้อ ท้อ
เมื่อกี้ฟังจากง้อเสร็จก็ไดีเป็นท้องต่อ
ลูกท้อ <laughs>
พี่ท้อไหมพี่
ไม่ท้อค่ะอย่างที่บอกว่ากำลังใจดีแล้วก็แบบมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือพลอยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอยู่
แอบค่ะ
วางแผนอนาคตไว้ยังไงพลอยทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
วางแผนอะไรให้กับลูก
คือ
แม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย
ถ้าเผื่อว่าใครนะคะอยากจะช่วยพลอยนะคะไปขายบันนี่ไวท์คอลลาเจนแล้วพลอยก็เปิดร้านพิซซ่าอยู่ตรงซอยศูนย์วิจัยนะคะคืออันเนี้ยก็คือว่าแบบพลอยอยากจะได้
เออ เออ
passive income จากตรงนี้ซึ่งเข้ามาช่วยพลอยแล้วก็เวลาที่เราไปบินเนี่ยก็ถือว่ามันก็เป็นการหารายได้อีกทางนึงอะไรอย่างนี้ด้วยถ้าเผื่อว่าใครอยากจะช่วยก็ช่วยนะคะคือเราทำงาน
คือยังรับงานได้เหมือนเดิมทุกอย่าง
รับงานทุกอย่างค่ะถ้าเผื่อใครอยากแบบให้พลอยเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ช่างภาพ
กับงานของลูกในอนาคตเราพอเกิดมีงานเข้ามาอย่าง
ถ้าเผื่อว่ามีเข้ามาได้เลยค่ะตอนนี้ก็พยายาม train อยู่ถ้าเผื่อว่าเขาแบบ happy ที่เขาจะทำก็
อืม
อันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นมันก็เหมือนการเล่นดนตรีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งเป็นการฝึกลูกให้แบบมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็ถ้าเผื่อใครสนใจก็รับหมด
อ่า
รับหมดนะคะรับหมด
อันนี้คือ นี่คือพลอยสามารถตัดสินใจดูแลตรงนี้ได้เลยไม่ต้องถามพ่อเขาอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
อ๋อ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจได้
แล้วถ้าเกิดงานผ่านมาทางพ่อคุณพ่อเขาเราจะช่วยตัดสินใจไหมคะ
ค่ะ ถ้าเผื่อว่าเป็นงานก็เดี๋ยวมาแบ่งตังค์กันค่ะได้หมดได้หมดได้หมด
เพื่อลูกเนาะ
ค่ะ
โอเค
ใช่ใช่ค่ะเพื่อลูกเลย